สวัสดีครับ วันนี้รับหนังสือพิมพ์มาอีกหนึ่งฉบับครับจากทางฝรั่งเศสนะฮะ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่สำคัญนะครับ ตีพิมพ์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เป็นช่วงเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ หรือช่วง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีที่แล้วปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เป็นช่วงที่ฝรั่งเศสจะเข้ายึดสยามแล้วครับนะฮะ ดูนะครับเขาอ่าสเก็ตภาพมานะตรง พระราชวังที่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาครับนะฮะ ดูครับงานสเก็ตของเขาครับ ตอนนั้นคือเขาได้ทางลาว ทางเวียดนามเป็นเมืองขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทางอังกฤษนี่ก็ได้ทาง ฟิลิปปินส์ไหมฮะ แล้วก็ได้ทางอะไรทางพม่า เนี่ยครับนี่เขาก็เตรียมที่จะ ยึดทางไทยแล้วล่ะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเขาเขียนมาแล้วก็บอกว่า นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับเขาก็เขียนประมาณว่าอ่าระหว่างเขากับอังกฤษเนี่ยจะมีเวลาอีกไม่ช้านานนะครับที่ว่าจะเป็นข้อตกลงที่เกี่ยวกับทางสยามนะฮะ เดี๋ยวจะครอบแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ วางให้ดูนะครับนะฮะ เป็นงานหนึ่งร้อยสามสิบสองปีครับตอนนั้นฝรั่งเศสเขาก็ตีงานนะครับที่ว่าเตรียมจะยึดไทยนี่นะฮะ นะเป็นเรื่องราวครับแล้วก็ช่วงหน้าสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะฮะเขาก็จะเขียนที่ว่าแผนที่ของสยามนะฮะจะกว้างประมาณไหนครับดูฮะนี่คือแผนที่สยามของเรานะครับ เนี่ยที่เขามาร์กสีแดงไว้นะครับ เมื่อก่อนบ้านเราใหญ่ขนาดนี้เลยครับ แต่ว่าเราต้องเสียทาง ฝั่งซ้ายลุ่มแม่น้ำโขงให้กับทาง ทางอังกฤษนะฮะ และทางฝรั่งเศสด้วยครับนะฮะดูฮะ ตอนนั้นนี้จะมีสยามนะครับตรงนี้สยาม เดอสยามมีบางกอกครับ ในแผนที่จะเขียนถึง มีนครสวรรค์พิษณุโลกด้วยครับ นะฮะเป็นเอกสารสำคัญเลยครับที่เราเรียนรู้จากชาวต่างประเทศนะฮะถ้าทางไทยเรานะฮะไม่ได้ค่อยเรียนรู้กันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเอกสารพวกนี้ค่อนข้างหายากครับต้องประมูลมาฮะชิ้นนี้ก็ประมูลมาเหมือนกันครับจากทางฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็น งานที่สวยครับเป็นสมบัติของพิพิธภัณฑ์กลับบ้านครับ นะฮะ